ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน <Allah S 2> กินดีมีคุณค่า <Allah. S 2> สนับสนุนโดย <Allah. S 2> น้ำมันพืชมรกอัสลามวะลัยกุมวะราะมะตุลลอฮ์วะบเระกาตุพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของกินดีมีคุณค่าค่ะท่านผู้ชมคะ อาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆถ้าเรามีการปกปิดป้องกันเชื้อโรคและ,มะแมลงวันบรรจุในภาชนะที่สะอาดแล้วก็มีอุปรกรณ์หยิบจับที่ถูกต้องจะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากการเจ็บป่วยร่างกายก็จะได้รับประโยชน์จากอาหารอย่างเต็มที่กินดีมีคุณค่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรขอเชิญผู้ชมติดตามชมค่ะ م م และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าและพึงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด ทับทิมทุกผลมีเมล็ดหนึ่งที่มาจากสวรรค์ทับทิมเป็นผลไม้ที่นิยมรับประทานอย่างแพร่หลายโดยใช้ประโยชน์จากส่วนที่เป็นผลสดมากที่สุดแล้วยังนำไบแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆเช่นน้ำทับทิมสารสกัดจากทับทิมผลิตภัณฑ์ด้านความงามอีกทั้งยังใช้ทำเป็นยารักษาโรค ตามสูตรยาโบราณในหลายประเทศทับทีมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและสารพฤกษเคมีหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจึงเชื่อว่าอาจเป็นประโยชน์ในการป้องกันโรคหรือบรรเทาอาการเช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือบรรเทาอาการหายใจลำบากจากโรคนี้โรคหัวใจและหลอดเลือดคอเลสเตอรอลสูงโรคในระบบทางเดินอาหารโรคความดันโลหิตส,สูง โรคในช่องปากและโรคเหงือกโรคริดสดวงทวารโรคผิวหนังและอื่นๆรายงานจากท่านศาสนาทูตมูฮัมหมัดสลาลลฮุอะไยฮิวะสลามได้กล่าวว่าไม่มีทับทิมผลหนึ่งผลใดเว้นแต่ว่ามันจะมีเมล็ดหนึ่งที่มาจากสวรรค์ท่านอิบนุอับบาสเคยนำเมล็ดหนึ่งจากผลทับทิมและกินมันท่านถูกถามว่าทำไมท่านถึงทำเช่นนั้น ท่านอิบนุอับบาสจึงตอบว่าฉันได้รับรู้มาว่าไม่มีผลทับทิมที่อยู่บนโลกนี้เว้นแต่ว่ามันจะได้รับการผสมเกสรกับต้นทับทิมต้นหนึ่งที่จเจริญเติบโตมาจากเมล็ดทับทิมเมล็ดหนึ่งในบรรดาเมล็ดทับทิมทั้งหลายของสวนสวรรค์ดังนั้นมันอาจจะเป็นทับทิมผลนี้ก็ได้ท่านรอบิอะบินติอิยาตอันกิลาบิยะได้กล่าวว่า ฉันเคยได้ยินท่านอาลีกล่าวว่าจงกินผลทับทิมต่างๆพร้อมกับแก่นของมันมันทำหน้าที่เป็นสารฟอกหนังสำหรับกระเพาะอาหารทวีปเอเชียเป็นต้นกำเนิดของพืชพื้นเมืองอย่างต้นทับทิมป่าเนื่องจากมีการปลูกกันอย่างกว้างขวางในอิรานอัฟกานิสถานปากีสถานและเทือกเขาฮิมาลัยเปลือกของทับทิมมีสีค่อนข้างแดงและเหนียว มีเมล็ดมาก400-500เมล็ดในหนึ่งผลแต่ละเมล็ดประกอบไปด้วยน้ำที่ฉ่ำเป็นกรดอ่อนๆมีเนื้อสีแดงผลทับทิมอาจมีน้ำหนักมากกว่าครึ่งกิโลกร,รมัมและอาจมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาวถึง20เซนติเมตรพูนิกา้าครานตัมเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ต้นทับทิมอยู่ในพืชตระกูลพูนิก้าเซีย ทับทิมเป็นพืชในตระกูลผักที่มีลำต้นไม่สูงมากความสูงอยู่ระหว่าง1 5เมตรครึ่งถึง2เมตรและมีเพียงแค่2ชนิดเท่านั้นได้แก่พูนิก้าการธรรมและพูนิก้าโปโตพูนิก้าใบของต้นทับทิมจะอยู่เป็นคู่คู่ตรงกันข้ามไม่มีต่อมผลิตน้ำมันและมักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม บนกิ่งก้านที่มีความแข็งในลักษณะทำมุมและมักจะมีหนามตรงปลายผลของทับทิมเมื่อถูกผ่าออกภายในจะแบ่งออกเป็น8ส่วนและเมล็ดต่างๆอาจจะมีรูปทรงเป็นทรงกลมหลายเหลี่ยมหรือไม่ก็รูปกลมรีเป็นพืชจำพวก non-endosperm และส่วนที่กินได้มีลักษณะเป็นเนื้อที่อวบอูมภายนอกเต็มไปด้วยน้ำที่มีรสหวานแทนนินและเพลทรีน สกัดออกมาจากเปลือกของต้นทับทิมและผิวเปลือกภายนอกของผลทับทิมนำไปใช้เป็นสีย้อมเป็นอัญคาลอยเข้มข้นและใช้ในการย้อมแป้งเปียกซึ่งใช้ทำฟันปลอมส่วนที่กินได้ของผลทับทิมมีน้ำหนักประมาณ50%ของผลทับทิมทั้งหมดประกอบไปด้วยความชื้น85%และเกือบ11.6%เป็นน้ำตาลประเภทต่างๆ และมีปริมาณไขมันเล็กน้อยเช่นเดียวกันมันยังประกอบไปด้วยเกลือแร่หลายชนิดเช่นโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเหล็กทองแดงซัเฟอร์คลอรีนและยังมีวิตามินต่างๆบางชนิดโดยเฉพาะวิตามินซีและกรดชนิดต่างๆโดยเฉพาะกรดบอิิกนักวิจัยได้บอกถึงประโยชน์ของเปลือกทับทิมสามารถช่วยย่อยอาหารโดยเฉพาะไขมันและยังมีฤทธิ์ในการสมานแผล ต่อต้านแบคทีเรียทุกชนิดสามารถใช้รักษาโรคท้องเสียและโรคบิดได้อย่างมีประสิทธิผลและยังสามารถใช้เปลือกทับทิมเพื่อถ่ายพยาธิด้วยการนำไปแช่น้ำและเอามาต้มให้เดือดเพื่อใช้ดื่มรวมถึงส่วนที่เป็นเนื้อทับทิมสามารถช่วยระงับอาการไอและใช้เป็นสีย้อมชนิดหนึ่งที่ติดทนนานได้อีกด้วยส่วนเปลือกเนื้อแห้งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการรักษาความเป็นกรดของกระเพาะอ,อาหาร แผลบริเวณทางเดินอาหารและแผลที่เกิดจากการถูกกดทับแต่อย่างไรก็ตามหญิงมีคัรสตรีให้นมบุตรและผู้ป่วยที่เป็นโรคทางเดินอาหารไม่แนะนำให้ใช้เปลือกทับทิมเป็นยารักษาโรคท่านผู้ชมคะการรับประทานอาหารที่ให้คุณค่าทางด้านโภชนาการครบถ้วนพอเพียงและพอดีจะนํามาซึ่งสุขภาพที่ดีนะคะอาจจาเป็นต้องมีความรู้เรื่องคุณค่าของอาหาร บวกกับความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากกว่าความอร่อยถูกใจช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเราไปสู่ช่วงของครัวฮัลลนอาหารอร่อยค่ะ